นี่นะบอกว่าโปรโมทดูดูเข้าไปเข้าไป <coughs> เข้าไป ผมก็โปรเหมือนกันนะ บอกไว้ อ่า ผมก็โปรเหมือนกัน ดูดูไว้เซิร์ฟน้อยๆนะ ดูไว้ตัวไหนรู้ดี คอยดูคอยดู <laughs> ตัวไปตัวเปล่าไปตัวเปล่า ไม่มีที่อะไรเลยนะฮะอะไร ช้าเพราะโปรแกรมนี่แน่เลย โอ้ถ่ายแฟบ นี่โอ้โหเหี้ยเกิดมากูตายห่าเลยนะ ดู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 ชื่อดูชื่อดูชื่อโอ้โหโอ้โหเหี้ยวิ่งโคตรเร็วเลย สัตว์ <laughs> เหี้ยวิ่งอย่างเร็วอ่ะอุ้ย แคนเขียวนะฮะ แคนเขียว ชื่อแคนว่าอะไร เอช เอ็น บี จี นะฮะ เอช เอ็น บี จี นะฮะ กูไม่มีของก็ยังไปดูของกูใหญ่เลย <laughs> กูยังไม่ได้เดินไปไหนเลยนะฮะ ซึ่งตัวที่ยิงเราอยู่ชื่ออยู่มุมซ้ายนะครับผม ดูดิดูดิโอ้โหดูวิ่งดูมันวิ่งดูมันวิ่ง โอ้ยโอ้ย โอ้ยไม่เข้ามาแล้วสัตว์ รอ <coughs> เข้ามาตายหานะ ไม่ไหวไม่ไหว ดูดิดูมันวิ่งดิโอ้โหชื่อแม่งคืนโคตรเร็วเลยเฮีย อืมอยู่พวกเดียวกันด้วยไอสัตว์โอ้โหดักเกิดด้วยแหละไอเฮีย <laughs> ก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะบ๊ายบายบ๊ายบาย